ว่าใครบ้างที่จะเรียนสายหมอหรือสายแพทย์แล้วดี คนที่เรียนสายหมอหรือสายแพทย์ดีก็คือคนโมเดล 4 นะ เรียนเพื่อไปเหมือนไปรักษาคนป่วยคนไข้โดยตรง ถ้าใครอยากจะเรียนหมอไปเพื่อเป็นอาจารย์หมอก็คือคนโมเดล 5 และใครจะเรียนเทคนิคการแพทย์ได้ดีก็คือคนโมเดล 2 นี่คือลักษณะของโมเดลสำหรับการเลือกเรียน และใครจะเรียนแบบสายหมอเพื่อสายวิทยาศาสตร์ อย่างเช่นเป็นเภสัชมาในสายเภสัชหรือวิทยาศาสตร์ด้านสุขภาพที่ดีก็คือคนโมเดล 6 วันนี้เราจะมีหลากหลายของน้องๆหลายคนที่สับสนว่าจะเลือกแพทย์หรือจะเลือกสายวิทยาศาสตร์เพื่อสุขภาพดีหรือจะเลือกไปไหนดีบ้างที่สำคัญที่เรามีเว็บไซต์หรือก่อนเลือกเรียนก็เว็บไซต์ Education 108 ให้ไปค้นหาได้ที่เว็บไซต์นะครับ
ชีวิตมันยากลำบากจะปัญหาเต็มไปหมด ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง Pojacademy ช่วยได้ Pojacademy สถาบันปลดล็อกปัญหาชีวิตคุณ ด้วยหลักสูตรที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณสอนโดยผู้เชี่ยวชาญ จะช่วยให้คุณก้าวข้ามปัญหาไปได้ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเรียน เรื่องเงินหรือเรื่องความสัมพันธ์ Pojacademy จะช่วยคุณแก้ปัญหาได้ สถาบันปลดล็อกปัญหาชีวิตคุณ